นี่เป็นทางเดินที่แม่แก้วต้องถอดรองเท้าเอาไว้นะคะทุกคนนะ ก็ต้องเดิน ว้าว my god เจอแล้วค่ะทุกคน เจอแล้วค่ะทุกคน เจอวิวแล้วค่ะ โอเค แม่แก้วพามาถูกที่ถูกทางมาก โอเค ว้าว ว้าว Oh my god ดูก่อนความสูงนะคะทุกคน ดูความสูงก่อน แต่ไม่ค่อยโสภาเท่าไหร่ แม่แก้วค่อยให้ดูช็อตเด็ด โอเค เราเริ่มสตาร์ท จากภูเขาด้าน เขาลูกนี้เขาเรียกเขาเกาะสิเหร่นะคะทุกคน ด้านข้างบนก็จะมีชายหาด แล้วก็จะมีร้านอาหาร ก็มีโรงแรม จะเสียงดังนิดนึงนะคะ มีฝรั่งโอเค เริ่มเลยค่ะทุกคน ตอนนี้ทุกคนเห็นหรือยังคะว่าท้องทะเล นี่วิวทะเลนะคะทุกคนนะ เอา มันจะเห็นเขาลูกนึงอยู่ลิบๆเพื่อนๆ เป็นเขาหินตั้งขึ้นมาอยู่บน เห็นยัง เห็นไหมคะ นะ เนี่ยแม่แก้วซูมได้เต็มที่สุดแล้วนะคะ ได้แค่นี้ แล้วก็จะมีเรืออยู่ลำหนึ่งอยู่ตรงไหนเนาะ ขาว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  เนี่ยเห็นแล้วค่ะทุกคน เห็นเรือไหม นะ นี่แม่ ไอ้กล้องแม่แก้วซูมได้เต็มที่ได้เท่านี้ค่ะทุกคน นะ แม่แก้วจะพยายามจะปรับจับภาพให้นิ่งที่สุด เพราะว่าเวลาซูมกล้องอ่ะ ภาพมันจะไหวๆสั่นๆ ท้องฟ้า ท้องฟ้าแล้ว ถ้าเรามองในกล้องอ่ะ ทุกคนมองเห็นไหมว่าระหว่างท้องฟ้ากับน้ำทะเลอะค่ะ ทุกคนนะ เราจะดูออกแค่ว่า เห็นเขาใช่ไหม เดี๋ยวก่อน เขาอยู่ไหน นี่ เนี่ย เห็นไหม เนี่ย เราจะดูออกว่าขอบน้ำทะเลกับขอบฟ้า เราจะแบ่งชั้นกันตรงไหน <laughs> แล้วมันก็มีก้อนเมฆอยู่ใช่ไหมทุกคน ถ้าเอาเข้าจริงๆอ่ะ บางจุดอ่ะ เราแยกไม่ออกว่าตรงไหนคือท้องฟ้าตรงไหนคือทะเลเลยนะทุกคนนะ เนี่ย ขนาดมองด้วยตาเปล่าเองนะ ถ้ามองผ่านกล้องอ่ะยิ่งแบบ โอเค ขอโทษค่ะทุกคน เพราะว่านะ มันตรงนี้มันจะมี ต้นไม้บังอยู่นิดนึง ตัวนี้ก็จะเป็นอ่าวเข้ามาเล็ก สวยอ่ะ เป็นอ่าว โอ้ย น่าจะเป็นเรือนะทุกคน <coughs> แล้วก็มีเรืออีกลำหนึ่งแล่น มาแต่ไกล ว้าว เห็นไหมคะทุกคน เรือกำลังแล่นมา น่าจะเป็นเรือนักท่องเที่ยว น่าจะลำใหญ่น่าดู เพราะว่า <coughs> เราสามารถมองเห็นแต่ไกล แล้วก็ภูเขาลูกนั้นนะคะ เนี่ยเขาลูกนี้สวยจริงๆจริงๆสวยอะมองด้วยตาเปล่าก็สวย เขาตั้งแบบตั้ง อยู่กลางน้ำเลยอะทุกคน จริงๆมองออกไปจริงๆอ่ะจะมีอยู่หลายลูกเหมือนกันค่ะ เขามีอยู่หลายลูก แม่แก้วก็ไม่แน่ใจว่าตรงไหนมันเกาะพีพีเกาะอะไรที่แบบที่เข้าไปดำน้ำกันนะทุกคนนะแม่แก้วไม่ได้มีความรู้ตรงนั้น แม่แก้วขอโหมดเข้าสู่โหมด ปกตินะคะ จุดชมวิว 360 องศา แม่แก้วต้องรอให้แสงนั่นกว่านี้ก่อน ตรงนี้เป็นหมู่บ้าน เป็น อ๋อโอเคเข้าใจละ ตรงนี้คือคลังน้ำมันค่ะทุกคน เห็นไหมคะ ใช่แล้วที่เขาบอกว่ามีคลังน้ำมันคลังน้ำมัน เพิ่งรู้ เนี่ยค่ะทุกคน เห็นยัง แล้วก็เหมือนจะมีโดมมีโดมเป็นร้านอาหารหรือเป็นอะไรอะ ต้นไม้บังอะมองไม่เห็น อ๋อ นี่ภูเขาเป็น โรงแรมนะคะ เป็นครึ่งหนึ่งของภูเขาเลยอ่ะ คือแบบติดทะเลเลยค่ะทุกคน นะ แล้วนะคะนะเห็นยังนี่วัดเนาะแล้วก็ นี่ ทางเมื่อกี้ที่เราผ่านมาค่ะนะเป็นหมู่บ้านเกาะสิเหร่ แล้วก็นะคะนะนี่เป็นตัวเมืองนะแล้วก็ที่แม่แก้ที่ MADAMKEAW บอกว่าเป็น ที่ว่ามี เครื่องส่งเสาโทรทัศน์อะนะแล้วก็เป็น ตัวเมืองจังหวัดภูเก็ต ก็มันเป็นอีกด้านหนึ่งของ <coughs> ที่คลิปก่อนที่ว่าไปที่เขาลังอะนะคะอันนี้เขาเกาะสิเหร่นะคะไม่ใช่มันเป็นอีกเขาด้านหนึ่งอยู่คนละมุมกัน ก็แต่ก็มาสามารถขึ้นมาเที่ยวชมได้ทั้งสองเขาอะค่ะ นะ แต่ตรงนี้เขาจะเป็นวัดแต่ตรงนู้นเป็นจุดชมวิวตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะ360องศาเหมือนกันเนาะเนี่ยนะคะอาจจะพาชม จะให้ดู วัดอะนะคะ นี่ค่ะ เนาะ ก็จะเป็นวัดอยู่บนเขายอดเขาเลยค่ะทุกคน โอเคแล้วเราก็ดูวิวทะเลต่อ ค่ะ ก็จะมีต้นหางนกยูงบังอยู่นิดนึงสาธุก็จะมีองค์ พระพุทธรูปอยู่ทั้งหมด3องค์นะอยู่ตรงนี้นะ ท่านปกปักรักษาอยู่ตรงนี้แล้วก็ปางสมาธิ อยู่องค์หนึ่ง โอเคค่ะต่อด้วย วิวนะคะ ก็มีระฆังเหมือนเดิม แดดมาอีกแล้วเมื่อกี้แดดอ่อนตอนนี้แดดจ้าอีกแล้ว นี่ค่ะทุกคน ทะเลภูเก็ต ทุกคนมองเห็น เกาะแก่งเล็กๆน้อยๆเห็นเรือเห็นอะไรไหมคะเดี๋ยวซูมก็ได้เนาะโอเค ซูมสักนิดหนึ่ง มันเมื่อกี้จะไม่ค่อยพากเสียงนะคะ นะคะวิว สวยไหมคะ เสียดายอ่ะ แม่แก้วอยากเห็นแสงสุดท้ายแต่ว่าเดี๋ยวดูอีกสักแป๊บหนึ่ง โอ้มีเรือแล่นอยู่ในทะเล ก็หลายลำอยู่ก็ธรรมดาเนาะท้องทะเลก็ต้องมีเรือ โอเคตอนนี้ปีนอยู่บนเก้าอี้ลงจากเก้าอี้ โอ้ยจะมีเสียงดนตรีอะไรมาถึงนี่เนาะ นี่ก็คือที่จำลอง พระธาตุอินทแขวนมาจากประเทศพม่าเลยนะคะทุกคน เนี่ยด้วยแรงศรัทธาของชาวเมียนมา มาสร้างจำลองไว้ที่นี่เลยอะ่ะ ใครที่เคยไปเที่ยวประเทศ เมียนมานะที่พม่า ก็เนี่ยค่ะเขาแบบเอามาจำลองไว้เลยอะ่ะ อลังการงานสร้าง ก็วัดนี้ก็เหมือนจะเป็นวัดของเป็นศูนย์รวมของชาวเมียนมาเลยทุกคน ทุกอย่างเป็นภาษาเป็น <laughs> เหมือนตอนนี้แม่แก้วพามาเที่ยวเมียนมานะคะ แม่แก้วพามาเที่ยวเมียนมา ไฟเขาก็สวยนี่ถ้าเขาตกกลางคืนเขาเปิดไฟค่ะทุกคนมองมาจะเห็นเลยจะเห็นแล้วก็เขาจะมีสปอตไลท์ส่องที่องค์พระธาตุองค์พระธาตุอินทแขวนนะคะเขาก็จะสวยมากเลยแต่ว่าเนี่ยเราจะยังไงอ่ะเพราะว่าเราจ้างพี่วินมาแล้วทีนี้พี่วินต้องรีบกลับอ่ะ ทุกคน แกไม่มีรถมาเอง โอเคเดี๋ยวดูมุมนี้อีกมุมหนึ่งนะ ไม่ทราบว่ามันก็จะได้ต่อคลิป ได้สักกี่คลิปเนี่ย ไม่ต้องมากก็ได้ โอเคค่ะนี่อีกด้านหนึ่งนะ ต้นไม้ต้นนี้บังถ้าไม่มีต้นไม้ต้นนี้จะสวยมาก แต่ก็ ทำอะไรเขาไม่ได้นะคะห้ามไปตัดต้นไม้นะต้นไม้เขาก็มีชีวิต เนาะนี่ก็จะเป็นเสาแบบ นะสัญลักษณ์ของเมียนมาเขา สวยนะวันนี้จริงๆท้องฟ้าวันนี้สวยมากถ้าว่ามีรถยนต์อ่ะแม่แก้วขับไปที่แหลมพรหมเทพละ ขับไปปุ๊ดเดียวก็ถึงจะทันพระอาทิตย์ตกดินถ้าไปตอนนี้ทันเลยค่ะทุกคนนะเสียดายนะ นี่ หรือว่าแม่แก้วต้องลงไปอีกชั้นหนึ่งเพื่อที่จะไม่ให้บัง360องศานะคะทุกคนโอเคเดินไปกับแม่แก้วดู เนี่ย เดินลงไปข้างล่างดู มาแล้วก็ไปให้ทั่วนะคะทุกคนนะ โอเค นี่พระธาตุข้างบน พระธาตุอยู่ข้างบน พระธาตุอยู่ข้างบนตอนนี้เรามาอยู่ชั้นล่างของพระธาตุนะคะเมื่อกี้เราอยู่ชั้นบนสุดเลยนะโอ้ยตายใช่แล้วพอมาอยู่ชั้นสองแล้วมันไม่มีอะไรปังเลยทุกคนแม่แก้วน่าจะมาตั้งแต่ที่แรกแล้ว โอเค นี่ค่ะทุกคน โอเคสวยเลย ไก่บัง ไก่ออกไปไก่ เธอไปไกลๆ ไม่เซลฟี่ ได้แค่นี้ โอเคค่ะทุกคน ได้แล้วเนาะ เป็นภาพเดิมๆแต่ว่า ไม่เดิมก็คือมี มะละกออยู่หนึ่งต้น <laughs> ขอวัดไปตำมะละกอได้ไหม อ่ะมาทะเลเราต่อ มะละกอปล่อยไว้ อ่ะแม่แก้วไม่บอกแล้วล่ะว่า อะไรอะไรยังไงว่า แม่แก้วเข้าใจว่ามันไม่ไกลจากสะพานหินเอาเข้าจริงๆคือไกลมากเลยอ่ะทุกคนไกลมากไกลลิบเลยอ่ะขนาดซูมแล้วยังมองไม่เห็นสะพานหินแต่ว่าแม่แก้วคือมองด้วยตาเปล่าแม่แก้วจะรู้ว่าอยู่ตรงไหนที่ว่าที่แม่แก้วออกกำลังกาย นะ แม่แก้วนี่แบบเหมือนความรู้สึกว่าชีวิตแม่แก้วจะผูกพันกับสะพานหินมากเลยใช่ไหม แม่แก้วพูดบ่อยมากเลยอะเรื่องสะพานหิน เพราะเป็นที่ที่ไปออกกำลังกายทุกวันไง จริงๆท้องทะเลตรงนี้สวยมากเลยค่ะทุกคนสวยมากดูด้วยตาเปล่านี่จะสวยมากเลยคือ เนี่ยค่ะเกาะแก่งเนี่ย ตรงเนี้ยแล้วก็มีเรือแล่นอยู่เรือลำใหญ่ แล้วจะมีเกาะเล็กๆกระจิ้ว ฮะ เกาะอะไรอ่ะ เดี๋ยววันไหนแม่แก้ว เช่าเรือไปเที่ยวดีกว่าเนี่ยเกาะเล็กๆเนี่ยกระจิ้วน่ะเกาะเต่าเปล่า เกาะเต่าเหรอ โอ้ยแม่แก้วก็ไม่เพียกคนพื้นที่เนาะ มาอย่างงงงวย แม่แก้วแค่มาเสพบรรยากาศค่ะทุกคนพาทุกคนมาเสพบรรยากาศ วิวทะเลท้องทะเลในเมืองอ่ะนี่คือท้องทะเลในตัวเมืองนะคะนี่ในตัวเมืองนะคะ <laughs> ลองถัดไปอีกนู้นถึงจะเป็นอ่าวฉลองแล้วก็ไปลาวัยไปแหลมพรหมเทพไป ป่าตอง นู่นนะคะก็ยาวกับหาดไอ้ไปหาดกะตะหาดกะลนแล้วก็ไปป่าตอง เนี่ยค่ะมันภูเก็ตก็จะมันก็จะมีแบบเนี่ยสถานที่ก็มีที่เที่ยวอยู่อย่างเงี้ยค่ะแต่มันก็แต่ละที่ก็ ห่างๆกันไปเนาะโอ้ยมือแม่แก้วสั่น เริ่มมือสั่นแล้วทุกคน แล้วก็มีต้นอะไรนี้ต้นอะไรก็ไม่รู้ บางวิวแล้ว อันนี้ก็ เขตตัวเมืองนะคะ เนาะ ก็โอเคเอาแค่นี้แหละอุ้ยสวยอยู่ตรงเนี้ย พระอาทิตย์ แสงเนี่ยค่ะพระอาทิตย์ตอนนี้ประมาณ5 โมง ส่องสะท้อนท้องทะเล คนสวยไหมคะ นะ เอาขอบ เอาขอบต้นไม้เอ้ย ต้นไม้กิ่งมันตายแล้วมันไม่สวย ต้องเอากิ่งที่มันไม่ตาย เอาไม่ได้อีก อ่ะ โอเคเอาแค่นี้พออุ้ยสวยทุกคนจริงอยากจะรอจนแบบ พระอาทิตย์รับทิวเขาอ่ะ พระอาทิตย์น่าจะอยู่ด้านหลังขององค์พระใหญ่ จะสวยมากเลยตอนนี้องค์พระใหญ่โดดเด่นมาก วันไหนแม่แก้วจะพาไปที่องค์พระใหญ่ไปเขาหน้าเกิดเขาเรียกเขาหน้าเกิดค่ะทุกคน นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยขนาดอยู่เนี่ยคือองค์ใหญ่มาก ไม่ใช่ใหญ่มากธรรมดามหึมาใหญ่มหึมาอยู่บนยอดเขาอ่ะด้วยแรงศรัทธาของชาวพุทธของคนภูเก็ตนะฮะแล้วก็ของชาวพุทธทั่วๆไปค่ะนะ นี่แหละ เขาและเขาหน้าเกิด นั่นองค์พระใหญ่อยู่ตรงกลางนั่นเลยค่ะองค์พระใหญ่สีขาว ทางขึ้นไปก็สวยวิวก็สวยธรรมชาติ รู้สึกเขาจะมีรถไอ้นะรถ ให้เขาเรียกรถอะไรอะที่ให้ฝรั่งเช่าแล้วขับขึ้นไปอะ โอ้ย แล้วก็หลุดออกไปสมองหน่อยนึง ให้นึกได้ก่อน แม่ก็อยากจับตรงภาพพระอาทิตย์เนี่ย ไม่อยากไปไหน เอาแผนมากล้องนิดนึง แม่แก้วอยากมีภาพเดี๋ยวแม่แก้วเก็บภาพกับทะเลนะแดดมาแล้วแดดสองหน้าแล้วโอเค หันไป ฉันจะบินบินไปในท้องนภา จะหน้ามันย้อนแสงไม่เป็นไร เอาวิวไว้ก่อน หน้าคนสวยอยู่แล้ว ผัดตะ ไก่น้อย โอ๊ย นะ เนี่ยค่ะแล้วก็มุมนี้เนาะ โอเค เอาแค่นี้พอเพราะว่าแม่แก้วเพราะว่าให้เห็นรูปแล้วแต่ว่าแม่แก้วอยากจะนะบันทึกว่าแม่แก้วได้ขึ้นมาบนนี้แล้ว แม่แก้วได้พาทุกคนขึ้นมาแล้วใช่ไหม เห็นยัง ลุยไหม คนเดียว ทำไมยิ่งออกกำลังกายยิ่งอ้วนก็ไม่รู้โอ้ย ว้าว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  ลงทะเลสวยงาม ด้านนี้เป็นตัวเมือง โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวกลับกันดีกว่านะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่แก้วจะไปออกกำลังกาย โอเค เดี๋ยวเรากลับพร้อมกันเลยนะทุกคนนะ กลับพร้อมแม่แก้วเลยนะคะ นะ กันเลย เพราะไม่มีใครแล้ว อยู่เป็นเพื่อนแม่แก้วหน่อยนะ จริงๆทุกคนเงียบ เดี๋ยวแม่แก้วถ่ายรูปคู่กับ พระธาตุอินทแขวนก่อน โอเค อย่างน้อยไม่ก็ได้มาเก็บภาพแล้วเนาะ ผมก็ลุงลัง นะคะทุกคนโอ้ตรงมุมนี้ก็สวย เห็นยัง ว้าว สวย แต่หน้าไม่แก้มืดหน่อยไม่เป็นไร โอเค กู หน้าไม่ผ่องไม่เอานะ ไม่ออกกล้องหน้าไม่ผ่องอ่ะ คือตอนนี้มือสั่นมาก โอเคค่ะทุกคนกลับกัน เดินกลับกันแล้วค่ะ นะไม่มีใครอยู่เราจะมาปิดวัดให้เขาเหรอก็ไม่ใช่ไหม ทุกคนจริงๆมุมด้านนี้ก็เป็นทะเลอีกด้านหนึ่งนะ ทะเลด้านนี้แม่แก้วไม่แน่ใจว่าเขาเรียกอะไรทางนี้จะไปทางไอ้ เกาะยาวอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ นู่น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 ดูรีบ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  ดูตรงไหนดีอะชี้ตรงไหนดี ใช่นู่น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  นี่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  นี่ทะเลอีกด้านหนึ่ง แต่มันก็ไอ้นู่นไอ้นี่บังอ่ะทุกคน โอ้ย กลับดีกว่า ไม่ใช่อะไรหรอกทุกคนรู้ไหมว่าแม่แก้วอ่ะเอาแก้วมักอ่ะไว้กับพี่วิน แล้วพี่วินก็กลับบ้าน แล้วแม่แก้วก็ไม่มีน้ำกิน ตอนนี้จะเป็นลม เพราะว่าไม่ได้กินน้ำนานมากแล้วทีนี้แม่แก้วต้องใช้พลังงานเยอะแม่แก้วใส่รองเท้านะคะทุกคนนะอยู่เป็นเพื่อนแม่แก้วหนูเงา อยู่เงาเงา ใส่รองเท้า อุ้ยยุงก็เยอะมีหน้ากลางคืนอยู่ไม่ได้ ตายแล้วยุงเยอะมากตายแล้วไม่มีคนไม่มีเลือดเลยนอกจากเราเนี่ย เราจะบริจาคเลือดให้ยุงคนเดียวเหรอ ไม่มั้ง <laughs> แม่แก้วจะไม่ตัดคลิปนี้ออกเลยนะทุกคนนะทุกคนต้องดูแม่แก้วนะ ต้องเป็นกำลังใจให้แม่แก้วไปตาย เห็นแต่คิว โอ้ย โอ้ ก็จะได้ เนี่ย โอเค ดูทางลง ทุกคนดูทางลงแล้วก็ตอนนี้แม่แก้วก็กำลังหิวน้ำ นี่คือทางลง แต่เราก็ลงไปด้วยกัน วิ่งใช่ไหม ฉันระดับแม่แก้วแล้วออกกำลังกายมาเท่าไหร่แล้วใช่ไหม กลัวอะไรแค่นี้ จะตายแล้วหิวน้ำ แดดก็ยังไม่หมดเลย บ่นพี่วิน พี่วินอุตส่าห์พี่วินน่ารักนะอุตส่าห์น้ำมาให้แม่แก้วน่ะ กลับกันนะคะทุกคนนะกลับแล้วแหละแม่แก้วจะไปออกกำลังกาย ไปออกกำลังกายดีกว่า เพราะคลิปได้เยอะละ นะ เดี๋ยวแม่แก้วค่อยไปตัดต่อ โอ้ยดูดน้ำก่อนสักจืดสองจืด ไม่งั้นจะเป็นลม ทุกคนนะ พี่วินมาคอย น่ารักมาก ไม่มีใครเลยอยู่ข้างบนมีฉันคนเดียว
เออก็ไม่มีคนนะ
โอ้แล้วยุงหามฉัน
ฝรั่งก็ไม่ขึ้นมาเมื่อกี้
เอาทำไมเขามาขึ้นอ่ะ
เหนื่อย
อ๋อไม่
เดินขึ้นมาจากไอ้ข้างล่างเหนื่อย
ทุกคนดูเห็นไหมเห็นนะสูงไหมนั่นน่ะที่แม่แก้วขึ้นมาน่ะ
ไม่เหมือนเขาล้างนี่สูงกว่า
โอ้วันนี้สูงกว่าเขาละยุงกัดต้น
เดินเหนื่อยเออยุงไว้ใหญ่ขึ้นนะ
ถอย กลับเลยตอนนี้เลยนั่นนะพี่วิน ให้พี่วินออกกล้องหน่อยแล้วพี่วินได้ดังเร็วๆเดี๋ยวจะมาขอลายเซ็นพี่วินนะ ทีหลังอ่ะต้องมาขอลายเซ็นแม่แก้วนะ
ตัวหลังมันเดินขึ้นมาไม่ไหวเมื่อกี้
คนดูแก้วมักแม่แก้วที่แบบที่พี่วินเอากลับบ้านด้วย โอ้ย
ต้องรีบเอามาให้เลย
นั่นแน่
ต้องมีทิปแล้ววันนี้ต้องได้ทิปแล้ว
คือ น่ารักมากเลยอ่ะ
ให้เดินขึ้นบ่อยๆได้พอหลังนั้นมันเดินขึ้นไม่ไหว
อ๋อของเราชิวๆเราออกกำลังกายเราวิ่งขึ้นวิ่งลงยังได้เลย
เออไม่มันเดินบันไดมันไม่เหมือนกับเดินบนนี้
จ้ะ
เดินบันไดมันเหนื่อยกว่า เดินบันไดมันเหนื่อยกว่าเดินแบบวิ่งขึ้นเขาธรรมดาเดินมาเดินบนถนนเนี่ย
<laughs> ได้นะมันดีดเลยทีนี้อยากกลับไปอีกไม่กลับไปแล้วล่ะเพราะว่าได้ภาพมาเต็มที่แล้วไปกลับ เดี๋ยวก็ไปตัดภาพเอาเอง
เดี๋ยวถ้ามันมืดยุงเต็มหมดเลย
โอเคทุกคน
ต้องใส่ผ้าใบมา
ก็นี่ไงผ้าใบฉัน เธอใส่อะไรมาเธอใส่รองเท้าแตะก็เรื่องของเธอฉันใส่ผ้าใบฉันเตรียมตัวให้พร้อม เดี๋ยวฉันจะไปสะพานหินไปออกกำลังกายต่อ คนออกกำลังกายบ้างไหมอ่ะ ถ้าคนไม่ออกกำลังกายฉันจะนี่ฉันไม่รู้สึกรู้สาอะไรเลยหัวโค้งหัวเข่าอะไรฉันเพราะฉันออกกำลังกายเยอะมาก
ไม่เดินขึ้นบันไดมันเหนื่อยกว่าเดินขึ้นแบบนู้น
ไม่แต่ฉันบายบายไง โอเคอ่ะทีนี้นะ ที่แม่แก้วเดินลงมา แต่ก็ทำแบบสีสวยเนาะแดงแล้วกับเขียวแล้วก็เหลืองนะเป็นสีเหมือนของแบบ ดูออกว่าเป็นของ คนเมียนมาอะไรอย่างเงี้ยนะ เหมือนเราอยู่ประเทศเมียนมาเลยเมื่อกี้เดินขึ้นไปนั้นก็เมียนมานะ เข้ามาทำบุญเวลาเขาจะมาวัดมาอะไรเงี้ยเขาจะมาที่วัดนี้กันนะแล้วก็พระที่บวชก็เป็นพระ พระเป็นของพระของเมียนมา <laughs> แม่แก้วเล่นกล้องไปเรื่อยอะ เราก็ไม่ได้ไหว้เราไม่มีมือถอดหมวก เราก็ไม่ได้ไหว้พระไหว้เจ้าอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
แล้วกูว่าธรรมดา
ไม่มีมือถอดหมวกไม่ได้ถอดหมวกโอ้แดดส่องตา ไปสะพานหินดีกว่าเดี๋ยวก่อนปิดคลิปก่อนค่ะ แล้วค่อยไปตัดต่อ สวัสดีค่ะทุกคน แม่แก้วขอปิดคลิปตรงนี้นะ ที่แม่แก้วพามาเที่ยวตรงที่เกาะสิเลเขาเรียกว่าวัดเกาะสิเลเนาะแล้วก็แม่แก้วพาไปดู ไอ้ก้อนพระ เจดีย์อินทแขวงจำลองที่มาจากประเทศพม่านะ เขาทำมาได้เหมือนนะเพราะว่าแม่แก้วก็ไม่เคยเห็นของจริงหรอกแต่ว่า แม่แก้วก็เห็นแค่ที่เวลาเข้าไปถ่ายรูปอะไรมาตามแมกกาซีนหรือตาม ที่เขาไปท่องเที่ยวกันมาอะไรเงี้ยแม่แก้วก็ว่าเขาก็ทำนะทำได้เหมือนแหละ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปของ MADAMKEAW นะคะ MADAMKEAW ขอฝากให้ทุกคนดูคลิปของแม่แก้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่แก้วให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะรักแม่แก้วน้อยๆแต่รักนานนะคะทุกคนขอบคุณมากค่ะรักนะจุ๊บๆ